เฟสสวัสดี ทุกคนทุกท่านด้วยนะผมวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับพืชประทัดซอมบี้2กับด่านอัศวินรัตติกาลกันอีกเช่นเคยนะผมซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของด่านนี้แล้วก็ผมด่านน้องมีน้อยมากด่านดีๆทำไมมึงมีน้อยจังวะเออ แต่ช่างมันนะผมตอนนี้เราอยู่ในด่านที่16พูดมากไม่ต้องไป เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะพระราชาอ้วน แม่งเอ้ย อันที่จริงอันนี้มันคือด่านยุคกลางใช่ไหมยุคอัศวิน รัตติกาลอะไรแบบนี้ <laughs> มา ด่านนี้เหมือนว่าจะล็อกแม่เหล็กให้เรานะผม ยังไงก็ต้องเอาไปอยู่แล้วล่ะตัวมันดีครับผมตัวมันดีโคตรๆเลย เหมือนว่าจะมาที่เรนบนใช่ไหมเราก็วางปลาศูนย์บาทตีมันลูกแปะ แปะ แปะ เอ้ยลืมวางแม่ของเหล็กดัดฟันเลยอย่างนี้พวกแกโดนดัดต่อไปโดนดัดฟันเข้าไปโดนดัดเข้าไปเรียบร้อยเอ้ยมันมาแล้วมันทับเหล็กดัดฟันตูด้วย ไอ้เวนเอ้ย เว้ยแล้วอะไรทำไมมันมีแสงวิ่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 งบนหัวด้วยอะ คืออะไรอะ มันคืออะไรมันคืออะไร นี่เรียบร้อยโดนดูดมา เฮ้ยโอ้ยมาสองตัวเลย เยอะโพดแล้วทำไมมันผลิตแสงน้อยจังเลยเร็ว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 ลูกอึ๊บ มาระวังให้ตัวใหญ่ได้แล้ว แล้วก็วางนี่ด้วย แล้วเราก็วางนี่ตัวแทงปากตบหน้าสั่น โอ้ยมันเสกอีกแล้ว เสกของ นี่ตายหมด เจอจัมโบ้เข้าไป โอ้ยมันเข้ามาได้จังไดเนี่ยมันเข้ามาได้จังไดไฟฟ้า ให้ตัวพ่อมดนี่แม่งปั่นจริงๆว่ะ ตัวแม่งแย่มาก เสกพืชตัว แล้วมาดันเสกพวกตัวสำคัญสำคัญด้วยนะ แม่งเอ้ยตายซะ จงปลดปล่อยพัฒนาการ วางไปโอ้ยมึงเข้ามาอะไรขนาดนี้โอ้ย โอ้ย เกินปุยมุย มันเกินปุยมุยถามจริงโอ้ยมันกินหมดแล้วโอ้ยตังกูก็มีน้อยมึง ไอ้หำเว้ย ไอ้ตัวพระราชามันทำอะไรได้สั่งการเหรอให้พวกซอมบี้วิ่งไวและกินเร็วขึ้นเหรอ โอ้ยมึงก็มาน้อยๆหน่อยก็ได้ ตบหน้าซันแปะ แล้วคือฉันจะเคลียร์ยังไงเนี่ยมันอยู่ไกลมากเลยอะ ไอพ่อมดนี่มึงตายสักทีดิ เราต้องทำไงต่ออะ อ๋อโอเคมันตายให้เอง ตองใจตายเลยเหรอ โอ้โหแล้วดูตังค์เหลือ 1,300 ด่านที่18อีกแค่2ด่านแล้วก็จะไปสู่ด่านต่อไป ด่านต่อไปเป็นอะไรไม่รู้นะจ๊ะลืมอีกแล้ว แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย โปรโมตตัวเติมอีกแล้วอะไอตัวถั่วเนี่ยถั่วสองหัว แล้วก็อุ้ยน้องข้าวโพดไม่ได้ใช้นานเลยคิดถึง อุ้ยน้องน้ำแข็งด้วยนี่มี skin นะจ๊ะมี skin ตั้งแต่เราได้แม่เหล็กดัดฟันมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้อีกเลยนะไอ้น้องน้ำแข็งน่ะ รู้สึกว่าแม่เหล็กดัดฟันมันดีกว่ามันคิวซอมบี้ได้ไง มันดีกว่าเยอะ โอ้แล้วมันมาโอ้ย แล้วกูจะเคลียร์ไงอะ วางตัวตรงนี้ก่อนแล้วก็แช่ตัวนี้ โอเคมาอุ้ยข้าวโพดเอ้าผมมีข้าวโพด skin <laughs> มั่วไปหมดแล้ว ผมมี skin ของข้าวโพดด้วยเนี่ยซื้อไว้ตอนไหนวะน่าจะนานแล้วลืมไปหมดละ น้องข้าวโพดก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะเนี่ยแต่ว่า damage น้องค่อนข้างที่จะ เบาเอาเรื่องอยู่ แต่เรื่องการทำ CC เนี่ยบอกเลยน้อง MVP แน่นอน อุ้ยสเปนจิสึโดนหยุดได้วะนี่นะครับถ้าเกิดเราไปอยู่ในเลโก้นินจาโกนะครับผมเราสามารถใช้น้องน้ำแข็งเพื่อแช่สเปนจิสึได้นะครับบอกเลยว่าดีมาก นี่มาเข้ามาเลยโดนแช่ไป วูบ อุ๊บแล้วกูวางไอ้ตัวนี้ทำไมเนี่ย <laughs> วางเห็ดเฉยเลย โอ้ my god ข้างบนอ๋อ ชิบกายแล้วไง ไอตัวพ่อมดมึงเลิกเสกดิกูรำคาญมึงวะ ด่านนี้แม่งมีแต่ตัวน่ารำคาญวะ อุ้ยระเบิดข้าวโพดระเบิดเนยแหละ ตอนนี้เราไม่มีพลังวิเศษแล้วนะจ๊ะแล้วมึงจะให้กูกดทำไมพลังวิเศษกูมีตังค์เหรอ กูมีตังค์เหรอ โอ้มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้วมึง อยู่นิ่งๆไปจะเสกอะไรเยอะแยะน่ารำคาญ ไอ้พระราชานี่ก็มาจังเลยฮะ เฮ้ยผลิตแสงสิเหลือตั้ง3ต้นเนี่ยมึงผลิตสิโอ้ย มาไอ้นี่ก็พอแทงได้อยู่แต่ อย่าเล่นเลย มันเป็นตัวเติมที่แบบมันก็ไม่ใช่ราคาที่เป็นมิตรเท่าไหร่นะ มันก็ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่อะราคามันอะแถมตัวมันค่อนข้างกาก กากจิ๊บเลยอะ ไม่รู้นะว่าต้องใช้เพชรซื้อหรือว่าต้องใช้ตังค์จริงๆซื้อ แต่ถ้าใช้แค่เพชรก็ซื้อตัวอื่นเถอะซื้อตัวย่อส่วนที่ผมเคยใช้ก็ได้ ประโยชน์อะดีกว่า ย่อส่วนลดพลังป้องกันได้ work กว่าเยอะ ไอ้นี่ทำอะไรไม่ได้เลยยืนแทงแล้วก็ไม่ได้อึดถึกทนอะไรเลยอะแป๊บๆก็ตาย ดูเลยนะข้างบนนะมันเหลือ <laughs> แค่หัวเดียวแล้วนะ มันยิงได้ก็จริงแต่มันก็ยิงไม่ค่อยแรงนะ โอเคตอนนี้เราไม่ต้องใช้เห็ดพวกนี้ละ หรือว่าใช้วะ มาข้าวโพดช่วยกันตีเร็ว ข้าวโพด ข้าวโพด ปลาเนยไปโอ้ยมึงเลิกเสกดิไอ้โอ้ย ปวดหัวกับไอ้ พ่อมดเวนนี่วะแกนดับมึงอยู่นิ่งๆไป ที่ผายเผลอรีบขายไปหน่อยโอ้ย โอ้ยลำบากลำบากวะ ไม่น่ารีบขายไปเลยเหลือไว้สักต้นหนึ่งแล้วกันเนาะ โดนอ้าวแช่พระราชาอีก โอ้โห ดูซอมบี้ที่มันถาโถมมาเนี่ยไม่มีแม่เหล็กคือเล่นไม่ได้จริงๆนะเนี่ย โอ้โห กูถามแจ้ง อ้าว โอ้ยบัสเซเมียนโว้ยมัน ไปเครื่องตัดหญ้าฉันเลือกได้ก่อนที่พืชของฉันจะแตกอ้าว มันเข้ามาแล้วอย่าเข้ามา ไม่เคยรู้สึกกลัวซอมบี้ขนาดนี้มาก่อนเลย เอ้ย ไอตัวแทงมึงมี อะไรดีบ้างเนี่ย ปล่อยมันเข้าไปเลยแล้วกันเนาะ เชิญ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 เข้าไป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 หมดเข้าไป สวย เดินเดินเร็วๆเดินเร็วๆเข้าไปเข้าไป ไม่ต้อง เร่งความเร็วอย่างนี้เนี่ย ไอตัวข้างล่างก็เคลียร์กันไปเลยแล้วกัน เดินเข้าไปเดินเข้าไปครับเดินเข้าไปเชิญครับผมเชิญเชิญเชิญ เข้าไปเลยเข้าไปเลย เดินไวๆสิไว้เจี้ยเดินไป โอ้ช้าเยอะเหลือเกิน สวยจบ นั่นแหละเสียเครื่องตัดหญ้าทั้งหมดก็ช่างแม่งดี ต่อไปมึงไม่ต้องคือยังไง แม่งเอ้ยเกมทำลายสมองที่หายใครบอกว่าเล่นเกมเพื่อผ่อนคลายมึงเล่นเพื่อทำลายสมองตัวเองไอ้เหี้ย โอ้ยพูดมากกว่าพวกมึงไม่มีประโยชน์ก็หุบปากกันไป ไหนขอดูบนหน้าตาว่าโอ้ยมังกือโอ้ยจิงเหลนจิงเหลนมันพ่นไฟขู่กูด้วย กูไม่ต้องพ่นก็ได้กูวางไม่ได้อยู่แล้วล่ะตรงนั้นอะ ไหนมีเลือดกี่หลอด3หลอดเหมือนเดิมเลย อุ้ยแม่เหล็กเวอร์ชั่นส่องแสงแม่เหล็กเรืองแสงอย่างนี้ก็สนุกสิทุกคน เพราะอย่าลืมนะความสามารถของแม่เหล็กเวอร์ชั่น buff ulti เนี่ยคือ ไอ้เหี้ยถั่วนี่มาเยอะวะ ความสามารถของมันคือดูดซึมเหล็กมาแล้วก็เคลี้ยงขับเข้าไปและซัดเข้าไปที่หน้าของซอมบี้อย่างโหดร้ายและทารุณกรรม กูอธิบายซะดูโอเวอร์เลย ความจริงคือถ้าไม่มีอะไรเลยนี่ดูดมาเฮ้ยเราดูดไอ้ มันเรียกว่าอะไรวะจำไม่ได้วะ ไม่รู้ชื่อ แล้วคือจะให้กูเซตสนามก่อนไม่ได้เลยใช่ไหมคือมึงต้องรีบอะไรขนาดนั้นนะ รีบอะไรพี่ พี่รีบอะไรเอ่ย อ้าวชิบหายเผากูด้วย มาดิมึงเจอจัมโบ้กูหน่อยมา ข้าวโพดมึงไม่มีประโยชน์เลยวะโคตรเบาเลย เออยื้อไว้เพื่อน โอ้ยวายอ้ายแม่เหล็กกู ของตาย แม่เหล็กกูแตกไอ้เท่ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเรามีแม่เหล็กตัวใหม่ นี่นวัตกรรมใหม่โดนเข้าไปดี โอ้เลือดมันยังไม่ได้สักขีดเลยนะ แล้วมันทำไมว่าจึงปังบ้างนะ ดูนี่โดนจัมโบ้เข้ามา มาดิกูจีวางตรงหน้าเลยเนี่ยมาดิเข้ามาได้มึงก็ลองดูดิ มึงคิดว่ามึงเข้ามาได้โอ้เข้ามาได้แล้วล่ะถ้ามึงจะเสกไททันมาขนาดนี้ โอ้โหซอมบี้ยักษ์อ้ายมันพ่นอีกแล้วมันพ่นไฟเป็นอะไรกัน นี่สินะคาถาเพลิงโอลิมปัส โอ้ยพวกมึงเจ๋งเหรอวะเฮ้ย เฮ้ยมึงเกินไป มึงเกินไป โอ้โห ข้างบนมึงเกินไปมากแล้วไงวะกูมีมาเรกคอนสุดยอด ไอตัวนี้ก็เหมือนกันมึงอะไรเนี่ยไปไกลๆ โอ้ด้านบนกูด้านบนกู ไปหมดแล้วด้านบน เฮ้ยเครื่องตัดหญ้าแหวน ดู หมดมุกแล้วหรือยังหมดมุกแล้วเหรอ โอ้โห ไม่น่าท้ามาเลยวะเฮ้ยมันทำอะไรมันทำอะไร มันทำอะไรอ๋อปล่อยไฟขึ้นข้างบน ปล่อยไฟเหรอมึงปล่อยไฟเหรอเฮ้ยตัวอะไรน่ะ ลูกซอมบี้เวอร์ชันคอสเพย์เป็นมังกร มังกรร้ายแรง อะไรแล้วนี่ มาดิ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 ดูตัวอุ้ยอุ้ยอย่างนี้มีแรงอย่างนี้มีตายอุ้ยระเบิดแหละอ้าวเอาไปแจกฮะ โอ้ไม่มีลำตัว เฮ้ย มังกรไม่มีลำตัวเลยที่บินเมื่อกี้คืออะไรวะ ช่างแม่งแล้วกันบอสก็ยังโง่อยู่เหมือนเดิมมันไม่มีอะไรยากเลย อันนี้ยากขึ้นเพราะว่ามันเสก ไททันมาเยอะไปหน่อย เราได้กุญแจเหมือนจะเป็นด่านดนตรีแล้วแบบนี้หรือเปล่า เพลงในหัวใจ นี่มาแล้ว32ด่าน อันนี้20อันนี้25โอ้โหอันนี้ล่อ32แปลว่าเราเหลือแค่3ด่านที่เราจะต้องปลดล็อกแล้วเราก็จะจบพืชประทัดซอมบี้ แต่ถ้าเกิดมีอะไรน่าสนใจต่อเดี๋ยวเราก็จะเล่นนะ ถ้าจำไม่ผิดไอตัวดีเจเราเคยใช้ไปแล้วไอตัวนี้ถ้าเกิดซอมบี้มันเดินอะไรวะ มันตีข้างหน้าไม่ได้มันตีได้จากข้างหลังของซอมบี้อ่ะ โอเค อันนี้ตัวย้อนเวลาย้อนซอมบี้ให้กลับไปจุดเริ่มต้น หัวหอมซอมบี้กินแล้วคาย กินแล้วไม่ชอบไอตัวนี้เห็ดขยายร่าง แครอท จำไม่ได้วะไม่ค่อยเห็นคนใช้ด้วยแครอท ก็โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบมากอย่าลืมกดติดตามแอนแชร์นะผมถ้าไม่ชอบเลยก็ต้องกดอะไรสิ้นผมโดยเฉยก็ขอบคุณครับจากคลิปนี้บ๊ายบายจากผมบาย เล่นเกมเพื่อทำร้ายสมองจริงๆอะ